ดูแลรักษาใจ ในขณะบิณฑบาตนะครับ คุณโยมท่านก็ได้พูดเรื่องสำคัญ คือท่านบอกว่าณตอนนี้ได้ข่าวว่าพระภิกษุสงฆ์ณวัดแห่งหนึ่งได้ติดโควิดเยอะมาก ที่สำคัญไปกว่านั้นตอนนี้ทำให้ท่านรู้สึกหดหู่แล้วก็ใจตก พระก็เลยได้พูดกับท่านว่าสิ่งสำคัญในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่า คุณโยมมีคุณภาพชีวิตหรือว่าจิตใจที่ต่างกัน บางคนเนี่ยได้ฟังว่าเด็กติดโควิดก็รู้สึกหดหู่ บางคนได้ฟังว่าคนใกล้ตัวติดโควิดก็รู้สึกหดหู่ แต่คุณโยมเนี่ยได้ฟังว่าพระติดโควิดรู้สึกหดหู่ แสดงว่าคุณภาพใจคุณโยมนั้นสูงขึ้น แต่จะดียิ่งกว่านั้นถ้าคุณโยมรู้จักการ รักษาคุณภาพของใจ นั่นก็คือการกลับมาดูแลใจของตัวเอง ไม่ว่าจะอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเด็กหรือเป็นมนุษย์ทุกคนล้วนจะติดโควิดได้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าการรู้จัก การระวังป้องกันไม่ให้ตัวเองนั้นตกไปเป็นทุกข์อยู่กับเรื่องราวของความเป็นจริงของโลก นั่นก็คือการเกิดแก่เจ็บตาย นั่นแหละคือการรักษาคุณภาพใจที่ดี และจะดียิ่งกว่าถ้าคุณโยมรู้จักการมองหามองเห็นเป็นปัญหาให้ถูกต้อง นั่นก็คือการรู้จักกลับมาดูแลป้องกันตัวเองในการทำให้ตัวเองนั้นอยู่รอดปลอดภัย ก็เท่ากับเป็นการดูแลป้องกันภัยจากคนอื่น และก็ทำให้โลกใบนี้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ด้วยเท่านั้นเอง เมื่อคุณโยมได้ยินเช่นนี้ คุณโยมท่านก็สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้รับชมเลยนะครับ